จำเป็นต้องยกเลิกการสมัครสมาชิก Microsoft 365 Personal หรือ Family เราสามารถช่วยเหลือคุณได้ ลงชื่อเข้าใช้ที่ Account Microsoft Com เลือกบริการการสมัครสมาชิก ค้นหาการสมัครสมาชิกที่คุณต้องการยกเลิก แล้วเลือก จัดการ โปรดทราบหากคุณซื้อ Microsoft 365 จากผู้ขายบุคคลที่ 3 การเลือกจัดการจะนำคุณไปยังรายละเอียดเกี่ยวกับวิธีการติดต่อผู้ขายนั้น เพื่อจัดการการสมัครสมาชิกของคุณ เลือกยกเลิกการสมัครสมาชิก หรือหากคุณมีบัญชี Microsoft 365 Personal เลือกอัปเกรดหรือยกเลิกการสมัครสมาชิก อ่านเกี่ยวกับสิ่งที่จะหยุดทำงานหลังจากการสมัครสมาชิกของคุณสิ้นสุดลง จากนั้นเลือกปิดการเรียกเก็บเงินเป็นรายงวด หรือยกเลิกการสมัครสมาชิก คำเตือนการยกเลิกการสมัครสมาชิกแบบ Family จะเป็นการยกเลิกการสมัครสมาชิกสำหรับทุกคนที่แบ่งปัน หากคุณเพิ่งซื้อการสมัครสมาชิกของคุณภายใน 30 วัน คุณสามารถเลือกที่จะรับการคืนเงิน เลือกยกเลิกตอนนี้และรับการคืนเงิน จากนั้นเลือกยกเลิกการสมัครสมาชิก หรือคุณสามารถเลือกที่จะรักษาการสมัครสมาชิกของคุณไว้จนกระทั่งหมดอายุและเราจะไม่เรียกเก็บจากคุณอีก ต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติม ไปยัง Support Microsoft Com Account and Billing.